ม ไม่คุยด้วยเรา หนูไม่คุยกับพี่แล้ว หนูงอนนะคะ หนูงอนนะคะ หนูหนูงอนจริง หนูหนูหนูจะไม่ใจง่าย หนูจะ หนูจะเล่นตัว หนูจะไม่คุยกับพี่ฟรีน เขาต้องมาง้อเรา เราต้องเล่นตัว หนูจะไม่หายง่ายๆ ครั้งนี้ จะไม่หายง่ายๆ หนูจะ หนูจะงอนไปยาว แสนนานยาวไปเลยค่ะ หนูจะ หนูจะไม่หายง่ายๆ
A few minutes later.
ยายบึก เฮ้ย มาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
เอา โอ้ใจง่ายอีกแล้วอะ
เราง่วงนอนแล้ว
โอ้ยอยากอยากไปไปนอนด้วยเลย
แม่ไหนบอกจะไม่ใจง่ายแล้วไง
ก็เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้น้องทำยังไง
ก็ บอกเธอจะไม่ใจง่ายแล้วอะ
หนูงอนนะคะ หนูงอนนะคะ หนูหนูงอนจริง หนูหนูหนูจะไม่ใจง่าย หนูจะ หนูจะเล่นตัว หนูจะไม่ใจง่าย หนูจะ หนูจะเล่นตัว
หนูจะไม่ใจง่าย หนูจะ หนูจะเล่นตัว